ดินเหนียวก็สามารถปลูกผลไม้ได้นะคะ สวัสดีค่ะ จากช่องเกษตรวัยว๊าวุ่นนะคะ วันนี้นะคะจุ๋มจะพาไปดูการปลูกต้นไม้ในดินเหนียวกัน ก่อนที่จะไปดูนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้จุ๋มด้วยนะคะ นี่คือลักษณะดินเหนียวที่สวนจุ๋มนะคะ ก็คือจะเป็นก้อนจับกันเป็นก้อนแบบนี้เลย ค่ะ เมื่อเราขุดหลุมแล้วนะคะ หลุมที่จุ๋มขุดนะคะ ก็คือ จะ เมตรคูณเมตรนะคะ ลึก1เมตรกว้าง1เมตรนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็โรยปูนขาวลงไปนะคะ เพื่อปรับความเป็นกรดด่างของดินนะคะ หลังจากนั้นนะคะ อันนี้คือลักษณะดิน ที่สวนจุ๋มเลยนะคะ จะเป็นก้อนแบบนี้เลยนะคะ ให้ดูกันชัดๆเลยเนาะ แบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้นำฟางนะคะ ฟางที่เราเตรียมไว้นะคะ หรือถ้าใครไม่มีฟางนะคะ ก็ให้เอาหญ้าแห้งนะคะ ให้เอาหญ้าแห้งลงไปเลยนะคะ เอาลงไปก่อนแบบนี้เลย หลังจากนั้นนะคะ ให้เราตามด้วยดินปลูกนะคะ ดินปลูกที่ผสมไว้นะคะ เมื่อใส่ดินปลูกที่ผสมไว้แล้วนะคะ เราก็ดินที่เราผสมนะคะ ก็คือจะเป็นดินที่ซื้อมาจากตลาดนะคะ แล้วจุ๋มก็จะผสมหมักกับ มูลวัวนะคะ ขี้วัว หมักไว้ทิ้งไว้ประมาณ1เดือนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ต้นนี้ที่เราจะปลูกนะคะ จะเป็นต้นลำไยคริสตัลนะคะ ต้นลำไยคริสตัลส่วนมากนะคะ ก็คือเขาจะปลูกในภาคใต้นะคะ แต่นี่ที่สวนจุ๋มนะคะ ก็คืออยู่ภาคอีสานนะคะ เดี๋ยวเราจะลองปลูกดูนะคะว่า น้องจะติดไหมนะคะ หลังจากที่เราเตรียมดินเตรียมหลุมเรียบร้อยนะคะ เราก็เริ่มที่จะเอาต้นลำไยลงไปนะคะ เอาลำไยคริสตัลลงไปเลย ในหลุมนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรานำดินปลูกนะคะลงไป ดินปลูกเทลงไปเลยนะคะ ดินที่เราซื้อมานะคะ คืออันนี้ที่ซื้อมานี่คือจุ๋มก็หมักไว้แล้วนะคะ ทิ้งไว้แล้วนะคะ ประมาณ1เดือนเนาะ หลังจากนั้นนะคะ ดินที่เราใส่ลงไปนะคะ จะเป็นดินที่ เอาผสมกันนะคะ ก็คือจะมีทั้งดินแกลบที่เป็นแกลบดำนะคะ แล้วก็เป็นดินใบก้ามปูนะคะ ก็คือจะผสมกันลงไปนะคะ แล้วเราก็เอาดินข้างบนนะคะ โปะหน้าเลยเนาะ เอาดินข้างบนโปะหน้าเลย ส่วนลำไยคริสตัลนะคะ ก็ไม่รู้ว่าภาคอีสานนี่คือจะ ติดไหมนะคะ เดี๋ยว ท่านผู้ชมนะคะก็รอไปติดตามดูพร้อมๆจุ่มกันต่อไปนะคะว่าน้องจะติดหรือเปล่านะคะ อันนี้คือขั้นตอนการปลูกนะคะ แต่ที่สวนจุ่มนะคะก็คือปลูกผลไม้ติดเยอะอยู่นะคะ เช่นต้นลิ้นจี่นะคะ คือต้นลิ้นจี่นี่คือน้องสามารถอยู่ได้นะคะสำหรับดินเหนียวนะคะ ก็คือจะเป็นดินที่แบบเนื้อละเอียดนะคะ ถ้าเวลาที่ เขาโดนน้ำนะคะ ก็คือจะกักเก็บน้ำได้ก็คือชุ่มเลยนะคะ ส่วนมากนะคะจะเหมาะกับการปลูกกล้วยนะคะ ที่สวนก็ปลูกกล้วยอยู่นะคะ แล้วก็ลิ้นจี่นี่คือน้องเจริญเติบโตได้ดีเลยนะคะ เท่าที่ปลูกมานะคะ แล้วก็มีต้นละมุดก็สามารถที่จะอยู่ได้นะคะ ต้นละมุดต้นอะโวคาโดนะคะ ที่สวนจุ๋มก็ปลูกน้องก็โตนะคะ แล้วก็มะกอกน้ำนะคะ ค่ะสำหรับลำไยคริสตัลนะคะ บางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะคะลำไยคริสตัลนี่นะคะ ก็คือ น้องนะคะจะมีลักษณะเป็น ผลเป็นลูกเหมือนลำไยนะคะ ก็คือเวลาที่เรากินเข้าไปนะคะ จะมีกลิ่นเหมือนทุเรียนนะคะ ผลของน้องนะคะจะรสชาติเหมือนเงาะผสมกับลิ้นจี่นะคะ แล้วก็กลิ่นเนี่ยคือจะเหมือนทุเรียนนะคะ หลังจากที่เราปลูก ลงไปนะคะ ให้เราเอาไม้ปักไว้แบบนี้เลยนะคะ เอาไม้ปักไว้แบบนี้แล้วก็มัดน้องไว้นะคะ มัดน้องไว้กับ ไม้นะคะ เพื่อไม่ให้ต้นน้องขยับไปมานะคะทำให้รากของน้องนะคะ ไม่ขยับเขยื้อนนะคะทำให้น้องสามารถที่จะเจริญเติบโตได้รากสามารถที่จะเดินได้เร็วนะคะ นี่คือขั้นตอนเลยนะคะ ท่านผู้ชมดูไปพร้อมๆกันกับจุ๋มเลยนะคะ ว่าขั้นตอนการปลูกเป็นยังไงบ้างนะคะ เมื่อเราปลูกน้องไว้นะคะ อย่าลืมหาหญ้า เศษหญ้าหรือว่าฟางมาคลุม พื้นไว้นะคะ มาคลุมต้นน้องไว้นะคะ เพื่อที่จะให้ดินสามารถที่จะกักเก็บน้ำไว้ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ที่สวนจุ๋มนะคะ ก็คือภาคอีสานเนาะแดดจะแรงมากนะคะ ยิ่งช่วงหน้าร้อนนะคะ คือแดดนี่คือแรงมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราปลูกต้นไม้นะคะ เราจะต้องคลุมไว้นะคะ เพื่อที่จะบังแสงแดดจากดวงอาทิตย์นะคะ ไม่ให้ตกลงไปที่ต้นไม้ที่เราปลูกโดยตรงนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ต้นไม้เราเฉานะคะ นี่คือวิธีการนะคะ แล้วก็ขั้นตอนการทำเลยนะคะ ทุกๆท่านเชิญรับชมไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ นี่คือลักษณะของต้นน้องนะคะ เป็นต้นลำไยคริสตัลนะคะ นี่คือจุ่มสั่งมาจากออนไลน์นะคะ เพื่อที่จะเอามาลองทดลองดูนะคะ ที่ปลูกไว้ที่สวนนะคะ ก็คือจะมีอยู่2ต้นนะคะ คลิปหน้านะคะ จุ๋มก็จะมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะคะว่าน้องจะเจริญเติบโตไหมนะคะ อันนี้คือจะเป็นลักษณะการคลุมนะคะ ที่สวนจะใช้คลุมแบบนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะปลูกต้นไม้ต้นไหนก็คือจะคลุมแบบนี้นะคะ น้องก็จะติดนะคะ คลุมไว้แบบนี้นะคะ จนกว่าน้องจะแตกยอดเลยนะคะ จนกว่าน้องจะแตกยอดใหม่ก็คลุมประมาณสัก 3-4 เดือนนะคะ ต้องดูน้องด้วยนะคะว่าน้องติดหรือยังนะคะ ดูน้องจะแตกยอดแตกอะไรไหมนะคะสำหรับดินเหนียวนะคะ เราจะไม่ได้รดน้ำบ่อยทุกวันนะคะ การรดน้ำที่สวนจุ่มนะคะ ก็คือจะรดน้ำประมาณ 2 วันที 3 วันทีนะคะ ก่อนที่จะรดนะคะ ก็คือให้จะดูที่ดินน้องก่อนนะคะ จะดูที่โคนต้นก่อนว่าชุ่มไหมนะคะ เพราะว่าดินเหนียวนี่คือจะกักเก็บน้ำได้ดีมากค่ะ ถ้าเรารดน้ำเยอะนะคะ จะทำให้รากน้องเน่าได้ แล้วก็ทำให้ต้นไม้ตายได้ค่ะ นี่คือเรากำลังมัดนะคะ เราจะมัดด้านบนนะคะ โดยการใช้ลวดนะคะ ท่านผู้ชมดูได้เลยนะคะ อันนี้คือลักษณะที่สวนนะคะ ก็คือจะคลุมแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าที่สวนนี่คือแดดแรงมากนะคะ ไม่คลุมไม่ได้เลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ กรุณากดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องต่อไปค่ะสำหรับคลิปหน้านะคะ จุ๋มก็จะมีการนำเสนอสิ่งดีๆเกี่ยวกับการเกษตรมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกทีค่ะ ขอบคุณค่ะ